ที่2ถ้าเกิดว่าเจอคนสวยกว่าก็คงไม่เป็นไรแต่นี่
ใช่ จะได้รู้ไง <chuckles>
ไปรักคนขี้เหร่
ใช่ค่ะ <chuckles>
นะเออนะครับผลงานเพลงนี้แล้วเพลงนี้ถ่ายทอดออกมาได้แบบว่าสบายๆไหมอะ
สบายค่ะ เพลงนี้ร้องสบายเป็นเพลงจังหวะมัน
มันเพลงเร็วใช่ไหม
ๆ สนุกก็ร้องไปก็แบบใส่อารมณ์เย้ย
อืม
ๆ ไปนิดหน่อยว่าเราสวยกว่า อะไรอย่างงี้
นี่เวอร์ไม่เอาหยิงด้วยเออฉันอาจจะเศร้านะแต่ว่าฉันโอ้รู้สึกดีกว่าที่ <laughs> นะครับเพลงที่7ครับแล้วก็อะไรนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> เพลง For and Fan
For and Fan
ค่ะ For and Fan นี้บางทีสังเกตดูเวลาผู้หญิงผู้ชายเป็นแฟนกันนะคะ ไปไหนมาไหนก็ชอบแบบว่าแนะนำเวลาเขาถาม "เฮ้ย มากับแฟนเหรอ มากับแฟนเหรอ?" "เปล่า น้อง น้อง น้องสาว" อะไรอย่างงี้ "เปล่า แม่ แม่" อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม
เออ
ผู้หญิงก็แบบน้อยใจ
<chuckles>
อะไรเนี่ย เจอคนนู้นคนนี้ก็บอกว่าน้องสาวทุกทีเลย สรุปจะเอายังไงเนี่ย จะให้เป็นแฟนหรือเปล่า เป็นอารมณ์น้อยใจ แต่เป็นเพลงมัน ๆ เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อแหมนะครับหลายคนอาจจะไม่ยอมรับความจริง
อืม ใช่ค่ะอืม
นะครับอาจจะยังไม่แน่ใจบอกอย่างอื่นนะครับแต่ก็เลยเป็นผู้หญิงที่ตถามแทนเลยนะครับ
ค่ะ ถามเลยจะเอายังไง
จะเอายังไงนะครับ For and Fan นะครับแล้วก็เพลงที่8ครับ
ค่ะ ค่ะ รักทุกคน
รักทุกคนเป็นเพลงสไตล์ไหนครับเป็นยังไง
ค่ะ เพลงเร็วเหมือนกันนะคะเป็นเพลงเร็วจังหวะสามช่านะคะ
เร็วแล้ว อืมสามช่าเลย
เป็นการรวบรวมภาษารัก การบอกรักทุกภาคมารวมกันนะคะ แล้วก็ เป็นเพลงสนุกสนานนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เป็นการอวยพร แล้วก็เป็นเพลงเอนเทอร์เทนหน้าเวทีนะคะ เหมาะกับช่วงนี้มาก รักกันทุกคน
อืม อืมใช่ๆเหมาะมากเนาะนะครับอะนี่คือ1เพลงเร็วในอัลบัมด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพลงที่9ครับ ขึ้นอยู่ที่เธอ
ขึ้นอยู่ที่เธอนะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงช้า ประมาณกลาง ๆ นะคะ ซึ่ง เป็นเหมือนว่าอารมณ์ของผู้หญิงที่แอบรักผู้ชายคนหนึ่งมานานแล้วแหละ แล้วก็ตัดสินใจอยู่นานจะบอกรักดีหรือเปล่า แล้ววันหนึ่งก็บอกรักไป แต่ว่ารอว่า เอ๊ะ เขาจะตอบกลับมาว่ายังไง ก็ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ขึ้นอยู่ที่เธอแล้ว ฉันน่ะเต็ม 100 แล้ว
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
แม่นะครับ
<chuckles>
นี่เพลงนี้มันสุดยอดจริงเลยนะครับมันมีช่วงบางทีช่วงเล็กๆเนี่ยหยิบมานำทำเป็นเพลง
ค่ะ ทำเป็นเพลงใช่
เล่าเรื่องช่วงนั้นออกมาได้ดีมากๆนะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่ที่เธอนะครับ
ค่ะ
ฉันบอกไปแล้วล่ะเนี่ยครับเธอก็ประกาศคำนวณออกมาแล้วกันเดี๋ยวฉันจะรอรับคำตอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอามานะครับสุดยอดเหลือเกินนะครับแล้วก็เพลงที่10ครับเพลงสุดท้ายก็คือเธอ
ค่ะ ใช่ ค่ะ เธอคือที่อยู่ของหัวใจ
คือที่ หัวใจ
นะคะ เป็นอารมณ์ของคนที่รักกัน บางครั้งเราต้องการความมั่นใจจากคนที่เรารักว่า ตัวเองรักเขาแค่ไหน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
รักเรามากหรือเปล่า เราก็อยากจะบอกว่า ถึงแม้ อยากให้รู้ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ย วันนี้ไปทำงานหรือไปที่ไหนอยู่ไกลกันแค่ไหน ให้รู้ว่าหัวใจของเธออะคือบ้านของฉันนะ ฉันอยู่ในนั้นแหละ เพราะว่าเธอคือที่อยู่ของหัวใจ อะไรแบบนี้
โอ้ว้าวแหมแบบซึ้งก็มีเศร้าก็มีครบทุกรสเลย
ค่ะ ค่ะ ทุกอารมณ์ ใช่ค่ะ
นะครับสุดยอดจริงเลยแล้วถ้าเกิดว่าเพลงในอัลบัมนี้เพลงไหนที่รู้สึกร้องยากมากที่สุดอะจ๊ะ
ร้องยากมากที่สุดก็คนนี้แฟนฉันแล้วค่ะ
จะต้อง warm up เปล่า
คนนี้แฟนฉันยาก
ไอ้ตัวที่ warm up นี่แหละนะ
มากใช่ค่ะ ยากมากค่ะเพลงนี้
ฮะแล้วก็เพลงที่รู้สึกว่าร้องยากที่สุดแล้วเพลงไหนที่แบบสนุกสนานมากที่สุดในอัลบั้ม
สนุกสิ
และอยากจะแบบเกิดพูดถึงอัลบั้มเนี้ยเพลงที่สนุกที่สุดคิดว่าเป็นเพลงอะไรฮะ
คิดถึงจังหู้
คิดถึงจากฮู้นี่นะแสดงว่าคนใต้เลยนะ
ค่ะชอบมาก ค่ะคนใต้เป็นเพลงสำเนียงใต้เกือบเต็มเพลงมีท่อนแรปที่เป็นภาษาใต้ด้วยค่ะ
ว้าสุดยอดมีท่อนแรปด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใครอยากฝึกภาษาใต้ต้องฟังเพลงนี้
ว้ายน่าติดตาม เดี๋ยวผมจะลองฝึกนะฮะ
ค่ะ
ลองเจอนั่นดูแล้วคราวหน้าอย่าลืมทดสอบผมนะ
ได้ค่ะ <laughs> แรงให้ฟัง
ผมจะผมจะแรงให้ฟังอย่างอะไรนะอย่างเร็วอะไร <chuckles> อย่างแรง
อย่างเร็ว
<laughs> นะครับนะฮะสำหรับเพลงในนี้นะฮะแต่ที่บ้านไม่ได้เดี๋ยวต้องร้องสดแน่นอน
<laughs> ค่ะ
เลือกเพลงที่ ต้องวิ่งก่อนไหม
ได้ค่ะ
จะวิ่งก่อนไหมจะวิ่งรอบเครื่องส่งก่อนไหม <chuckles>
<laughs> ขอวอร์มก่อน ได้ค่ะ
นะครับเอาเพลงนี้เลยล่ะนะครับคนนี้แฟนฉันเชิญจ้ะ
ค่ะ ปกติก็ฟัง ผ่านพี่ดีเจจัดวันนี้ฟังพร้อมกับนุ้ยพร้อมกับเสียงสดๆนะคะ
ใช่
<laughs> แบบว่า
ทำใจ
แบบว่า <laughs> ตั้งใจมากเลย